ออมนาคเราปลูกไว้ในกะลามะพร้าวแบบนี้นะคะ
เราปลูกบันไดเศรษฐีในขวดน้ำอัดลมนะคะ
สวยงามน่ารัก
ขวดน้ำอัดลมเราปลูกเป็น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เรามาอัปเดตบันไดเศรษฐีกันนะคะว่าที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ตอนนี้แตกยอดงามๆสวยๆเลยละค่ะเราปลูกลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆเราเจาะรูไว้เป็นวงกลมนะคะ เราเจาะรูไว้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ให้รอบขวดนะคะ เป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้นะคะ จะเป็นมุนเป็นเกลียวหมุนรอบขึ้นไปบนนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงกลางไว้อีกหนึ่ง กลุ่มนะคะ ที่เราปลูกไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้แตกงามๆสวยเลยค่ะ เขียวสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือบันไดเศรษฐีที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมพื้นที่น้อยนะคะ ใครพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ ออมนาคนะคะ ปลูกออมนาคไว้ในกะลามะพร้าวนะคะกะลามะพร้าวอ่อนนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะ ที่เราปลูกแบบนี้นะคะ ตอนนี้กำลังงามนะคะกำลังงามแตกใบสวยๆขึ้นมาใหม่เลยนะคะกำลังงามแตกใบสวยๆขึ้นมาใหม่เลยค่ะค่ะคนพื้นที่น้อยนะคะ เราสามารถปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็หาวัสดุที่เหลือใช้ อันนี้เราใช้กะลามะพร้าวนะคะ ที่เรากินน้ำมะพร้าวสับแล้วเราก็กินน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วเราก็มาตัดก้นนะคะ ตัดก้นเพื่อให้น้ำระบายออกช่องตามะพร้าวตรงนี้นะคะช่องตามะพร้าวตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เอามะพร้าวสับนะคะ แล้วก็หาไม้ที่สามารถปลูกในมะพร้าวสับได้ เราก็เลยเลือกออมนาคเข้ามาปลูกแบบนี้นะคะ ตอนนี้สวยงามมากเลยค่ะ และอยู่ในเชือกถักนะคะ เราก็ใช้ที่แฝงแบบเชือกถักตะข่ายแบบนี้นะคะ มาแฝงให้กับ ออมนาคของเรานะคะ ก็จะดูสวยเก๋น่ารักเลยค่ะ ถ้าเราดูภาพรวมนะคะ ก็คือการที่เรา DIY ขวดน้ำที่เหลือใช้นะคะ เรามาปลูกบันไดเศรษฐีแบบนี้สวยมากค่ะ สวยงามนะคะ เราจะห้อยมุมไหนก็สวยค่ะ บันไดเศรษฐีเลี้ยงง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ สีเขียวแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยเลยนะคะ เป็นไม้มงคลชื่อก็เป็นมงคลค่ะ แล้วก็ออมนาคก็เป็นชื่อมงคลเป็นไม้มงคลด้วยเช่นกันค่ะ แต่เราปลูกในลักษณะที่ใช้ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระถางต้นไม้สวยๆไว้แฝงแต่งสวนกันเลยละค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็เอาอัปเดตนะคะ เรามาอัปเดตความสวยงามของต้นไม้ที่เราปลูกในพื้นที่น้อยปลูกในขวดน้ำอัดลมและปลูกในกะลามะพร้าวแบบนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยค่ะ พื้นที่น้อยปลูกแบบนี้ได้นะคะ สวยงามด้วยเลยละค่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ